สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรไอศครีมนมหมีนะครับ สูตรวันนี้ใช้แค่ สาม อย่างเท่านั้นครับผม รสชาติออกมาก็กลมกล่อมเนื้อเนียนมากๆเลยครับ ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราตวงวิปปิ้งครีมนะครับ สี่ร้อย มิลลิลิตรครับผม วิปปิ้งครีมควรเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ เพราะว่าปริมาณการตีขึ้นฟูแล้วก็รสชาติก็จะแตกต่างกันนะครับหลังจากนั้นก็นำวิปปิ้งครีมเข้าแช่ช่องฟรีซเพื่อให้วิปปิ้งครีมเย็นจัดครับผม ชามที่ใช้ก็เอาเข้าแช่ช่องฟรีซหรือว่าแช่ตู้เย็นได้เลยนะครับ ชามที่จะนำมาตีอย่าให้มีคราบมันนะครับผม เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ นำวิปปิ้งครีมของเราเทลงไปเลยครับผม พี่บิ๊กจะใช้เครื่องผสมอาหารในการตี ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีให้ใช้เป็นตะกร้อมือได้เลยนะครับ แต่ว่าจะใช้เวลานานหน่อยแล้วก็เหนื่อยหน่อยนะครับในการตีวิปปิ้งครีมให้เพื่อนๆใช้ speed ความเร็วต่ำสุดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยครับผม ตีไปเรื่อยจนกว่าวิปปิ้งครีมของเราจะตั้งยอดเลยนะครับ เมื่อวิปปิ้งครีมของเราตั้งยอดแล้วนะครับ ให้กลับมาใช้ speed ความเร็วต่ำสุดนะครับ ตีต่อประมาณหนึ่งนาทีเพื่อไล่ฟองอากาศออกครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่นมหมีลงไปสองกระป๋องนะครับ ปริมาณรวมทั้งหมดสองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรครับผม ใส่นมข้นหวานลงไป แปดสิบ มิลลิลิตรนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานให้ใส่ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับผม ใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เพราะว่าส่วนผสมที่เป็นมวลน้ำจะเยอะกว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องผสมอาหารจะกระเด็นได้ครับผม คนให้เข้ากันให้เนื้อเนียนแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับผมเราก็จะนำเข้าแช่ช่องฟรีซนะครับ รอบแรกเราจะแช่ช่องฟรีซประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง เพื่อให้เนื้อไอติมของเราแข็งตัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นแต่ละเครื่องด้วยนะครับ วันนี้นะครับพี่บิ๊กได้รับน้ำองุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากไร่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ของ Mountain Creek ครับผม เป็นสายพันธุ์องุ่นที่นำเข้าจากต่างประเทศเลยนะครับ เขาจะมีอยู่ สาม รสชาติด้วยกัน มีซีลาสครับผม โรเซ่นะครับ มีมาร์แคทครับ รสชาติแต่ละรสชาติก็จะแตกต่างกันนะครับผม พี่บิ๊กชอบตรงที่เขาจะไม่แต่งกลิ่นนะครับ ไม่เติมน้ำตาลเพิ่มเติม แล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียเลยนะครับ สามารถเก็บได้นานถึง หก เดือนด้วยกันครับผม อืม รสชาตินะครับ หวานกำลังพอดี หอมน้ำองุ่นมากๆเลยครับ มีรสชาติที่นุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวช่องทางการสั่งซื้อนะครับ พี่บิ๊กจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมเมื่อเวลาผ่านไปเราก็นำไอติมของเราออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับ พี่บิ๊กลองสูตรนี้สองสูตรนะครับ เนื้อมันจะเป็นเบาๆนะครับ ก็เลยว่าจะนำมาปั่นอีกรอบนึงเพื่อที่จะได้เนื้อที่เนียนๆนะครับ ก็นำมีดมาจิ้มเอาเนื้อไอติมของเราออกมาเลยครับผม หลังจากนั้นก็นำเนื้อไอติมของเราไปปั่นนะครับ ปั่นเพื่อให้ได้เนื้อไอติมที่เนียนแล้วก็ที่ละเอียดมากขึ้นครับผม เมื่อปั่นเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครใจร้อนนะครับ สามารถตักกินตอนนี้ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นก็นำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ ปาดหน้าให้เนียนๆหน่อยครับ หลังจากนั้นก็นำเข้าแช่ช่องฟรีซ รอบนี้ให้แช่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยนะครับ ใครจะแช่หนึ่งคืนก็ได้ เมื่อเวลาผ่านไปก็นำออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้เนื้อไอติมของเราตักง่ายๆนะครับผม เมื่อครบเวลาแล้วก็ตักเนื้อไอติมของเราไปกินได้เลยครับ อันนี้พี่บิ๊กก็พักน้อยหน่อยนะครับ เนื้อไอติมจะยังแข็งอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถพักต่อไปได้นะครับผม เพื่อให้เนื้อไอติมตักง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาตักใส่ถ้วยเลย วันนี้พี่บิ๊กจะกินควบคู่กับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ เทลงไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อืม รสชาตินะครับ หอมละมุนกลมกล่อมมากๆเลยครับ วัตถุดิบใช้แค่ สาม อย่าง แต่ว่ารสชาติออกมาก็กลมกล่อมมากๆเลยครับ ความหวานก็ไม่ได้หวานมากจนเกินไปนะครับ ที่สำคัญเนื้อไอติมของเราเนียนมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อไอติมกันนะครับ ว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ ผมเนื้อไอติมก็จะประมาณนี้นะครับ มีความเป็นหนืดๆแล้วก็เนียนมากเลยนะครับทุกคน อ่า โอเคครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม